วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ที่มาไลฟ์วันนี้นี่มีเรื่องสำคัญอยู่ก็คือว่า เจาะประเด็นของรายการเจาะประเด็น แล้วก็ขึ้นหัวเรื่องแล้วว่าพรหมเฮง ก็คือถ้าคนที่ ตามในไลน์กลุ่มเนี่ยเราจะ คนที่ไม่ได้ตามในไลน์กลุ่มเราโพสต์เฟซส่วนตัวไปเกี่ยวกับเรื่องประวัติความเป็นมาของวิชาพรหม ของสายท่านอาจารย์เฮงไพวัน แล้วก็เราได้ไปอยู่ในพิธีที่ทำการปลุกเสก พระพรหม ของสายท่านอาจารย์เฮงไพวันกับ สายพ่อป่องนวมานาของบ้านมีดี ก็คือเขาจับมือกันแล้วก็สร้างพรหมขึ้นมารุ่นหนึ่ง คือพรหมของท่านอาจารย์เฮงเนี่ย ในวิชาเขาได้บอกแล้วว่า เป็นพรหมในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นพรหมที่เป็นทิพวิญญาณ การเวียนว่ายตายเกิดเราในพุทธศาสนาเนี่ยเขาบอกแล้วว่า เรา ยังไง เราอาจจะมีพันธชาติผูกพันกับจิตที่เป็นทิพย์เป็นวิญญาณเป็นพรหม อาจจะเป็นอดีตพ่อแม่พี่น้องลูกเมียที่ไปเสวยชาติเป็นพรหมอยู่ณปัจจุบันนี้ พรหมมาที่นี้ก็คือเราลึกถึงหรือน้อมนำจิต ให้เรานึกถึงพรหมที่เขาสำเร็จที่เคยมีพันธชาติผูกพันให้ส่งผล เกื้อหนุนค้ำชูเราให้ชีวิตเราเนี่ยรอดพ้นจากอบายภูมิทั้งหมดในเรื่องของความเจริญ เกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บโรคทุกโรคที่เราตกทุกข์ได้ยากอยู่เนี่ยขอบารมีพรหมมาหนุนนำชีวิต ให้ดีขึ้น วิชาสายพรหมของท่านอาจารย์เฮงเนี่ย ในสมัยอดีตนี่ถ้าพูดถึงฆราวาส ที่มีเครื่องรางของขลังก็หนึ่งในนั้นก็จะมีอาจารย์เฮงไพวัน ที่ออกเหรียญพรหม ก็คือมีเหรียญโล่เหรียญรูปไข่เหรียญรัศมีพรหมก็คือมีสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดรูปไข่แล้วก็เหรียญโล่แล้วก็มีผ้ายันพรหม แล้วก็มีตะกรุด โอ้มีเครื่องรางของขลังออกมากมาย แต่ยกตัวอย่างเหรียญพรหมของท่านอาจารย์เฮงเหรียญโล่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นสามกษัตริย์ก็เหรียญเป็นล้าน ถึงหลายล้านเลยถ้าสวยๆ เราจะเห็นว่าค่านิยมเนี่ยค่อนข้างแพงเกิดมาจากประสบการณ์ที่คนเอาไปบูชาแล้วค่อนข้าง ค่อนข้างเห็นผลไปในแนวทางที่ดีมากๆมันก็เลยกลายเป็นที่ความต้องการของคนรุ่นใหม่ ผนวกกับวิชาสายพรหมของท่านอาจารย์เฮงเนี่ยก็มีการสืบทอดมาเป็นรุ่นๆก็รวมไปถึงหลวงปู่ศรีวัดสแกที่มีชื่อนะก็มีหลวงปู่ศรีวัดสแกพรหมของหลวงปู่ศรีวัดสแกรุ่นแรกๆก็มีราคาแพงมาก เหมือนกัน แล้วก็ไม่ว่าจะพรหมอาจารย์เฮงหรือพรหมหลวงปู่ศรีเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ปลอมเนี่ยใกล้เคียงมาก ใกล้เคียงมากส่วนหนึ่งก็เลยทำให้คนเนี่ยกลัว ในการเก็บหรือเอามาเช่าบูชาติดตัวเนี่ยก็กลัวว่ามันจะปลอมหรือเสริม พอมาในยุคภายหลังเนี่ย วิชาสายพรหมท่านอาจารย์เฮงก็ยังมีการสร้างอยู่ตลอดเวลา จะมีการสร้างอยู่ตลอดเวลาแต่ เสียงอะไร อ๋อตกใจเลย ก็มีการสร้างอยู่ตลอดเวลาแต่ก็หาจุดจบยาก หาจุดจบและวิธีกรรมที่ครบถ้วนได้ยาก เพราะการเสกพรหมเนี่ย ในตำราเนี่ยเขาจะเดินตารางเป็นรัตนมาลา ก็คือขึงเหมือนต้องนิมนต์พระจำนวนมากในการสวดรัตนมาลา เพื่อเป็นไปตามตำราวิชาโบราณ แล้วก็พูดมันหาคนที่ลงทุนทำแบบนั้นน่ะได้น้อยน้อยมากและให้ถูกต้องด้วยยิ่งยากมาก คราวนี้ พยัญพรหมที่เราเคยพิมพ์ออกไปเนี่ยก็มีสมาชิกเนี่ยมาเช่ากันเป็นจำนวนมากเลย ก็มีมาติดต่อทางเพจทางร้าน รายการมาตัดสยามเนี่ย เนื่องจากว่าตอนที่เขาทำพิธีเนี่ย เราเป็นคนที่ดูแล ให้สมาชิก บ้านมีดีกับคนที่สนใจทั้งหมดเนี่ยเช่าพยัญพรหม แล้วก็ เราก็ได้เอาเงินเราที่มีอยู่ตอนนั้นน่ะในวันนั้นเลยเนี่ยเช่าออกมาหลังจากที่ทุกคนไม่เช่าแล้วส่วนหนึ่ง และคราวนี้พอมีความต้องการของสมาชิกเพิ่มเนี่ยเราก็ไปล่าซื้อมาจากคนอื่นอีกเหมือนกัน อย่างเหรียญพรหมเนี่ย ที่เราจะมาพูดถึงวันนี้เนี่ยเป็นเหรียญโล่เล็ก อันนี้ก่อนให้ดูก่อน อันนี้ไม่รู้เห็นชัดไหม มันสะท้อนเลยนะ นี่ ชัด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  เป็นเหรียญเอานี่ดีกว่าเอาออกจากกล่องนะ นี่ มันยังไง เป็นเหรียญโล่เล็ก เหรียญโล่เหรียญเล็ก เห็นไหม เป็นเหรียญโล่เหรียญเล็กขนาด นิ้วเรายังใหญ่กว่าเลย อันนี้เป็นเนื้อชนวน เนื้อชนวนอันนี้เป็นเนื้อชนวนนะ ไฟมันสะท้อนนะ เนี่ย ปึ๊บอันนี้เป็นเนื้อชนวนเป็นเหรียญโล่เล็ก ยันเนี่ยเป็นยันของท่านอาจารย์เฮงกับยันของบ้านมีดีมารวมกันเลย เพราะฉะนั้นนี่ อันนี้เป็นเนื้อชนวนมวลสารด้วยนะเป็นเนื้อชนวน ค่อนข้างมีน้อยและหายาก อันนี้ไปไล่ซื้อเข้ามา ไปไล่ซื้อมาจากหลายๆคนเลย ไปไล่ซื้อเข้ามาจากหลายๆคนเพื่อ เอามาให้รายการมันตสยามสมาชิกรายการมันตสยามที่สนใจ อย่างที่บอกว่าอาจารย์แขกเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นแม่เป็ดลูกเป็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุมงคลถ้าไม่ใช่รายการมันตสยามเนี่ย เราจะต้องเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในนั้นหรือเป็นคนที่ หรือวัตถุมงคลรุ่นนั้นๆเนี่ยเราต้องรู้ประวัติความเป็นมาเป็นไปเป็นอย่างดี เราถึงจะมาแนะนำให้กับสมาชิกรายการมาตัดสยามเช่าถ้าไม่ใช่วัตถุมงคลอาจารย์แขกเหรียญพรหมนี่ไม่ใช่เหรียญพรหมของอาจารย์แขกนะบอกก่อนเลยไม่ใช่เหรียญพรหมของอาจารย์แขก เป็นเหรียญพรหมเนี่ย เหรียญพระพรหมสีหน้า ท้าวสหบดีพรหมเนี่ย มหาพลผู้คู่พระพุทธศาสนา นี่เขามีเขียนเลย สุดยอดวัตถุมงคลดีนอกดีใน เนื้อชนวนโลหะศักดิ์สิทธิ์ อันนี้เราไปตามกลับมามี100 องค์ เหรียญพรหมเมื่อกี้มี inbox ถามมาราคาบอกไปเลยก็ได้ อันนี้เป็นเหรียญชนวนมี100 เหรียญ เหรียญละ 2,500 บาท มี100 เหรียญเท่านั้นนะ มี100 เหรียญคุมกันให้ดีๆนะกูไม่มีตังค์ไปซื้อคืนให้พวกมึงนะ มี100 เหรียญเหรียญละ 2,500 บาท เหรียญเนื้อนวะโลหะมหาชนวนเหรียญโล่พรมมันจะมีโค้ด2ตัวตอกอยู่ที่เข่า2ข้าง ถ้าเป็นเนื้อทองแดงมันจะตอกอยู่ที่บนมือ2ข้าง อันนี้เป็นเหรียญเนื้อนวะชนวน เหรียญละ 2,500 บาทมี100 เหรียญ เท่านั้น อันนี้ก็คือวัตถุมงคลที่หลายๆคนรอคอยและอยากได้ถามว่าเหรียญพรมดีไหม เหรียญพรมนี่อย่างที่บอกไง ถ้าคนเรามีเมตตากรุณาวิตาเบกขานะ กับเพื่อนร่วมโลก ไม่มีในโลกมนุษย์ไม่มีเรื่อง คนเราถ้ามีเมตตากับคนอื่นมันก็ไม่โกรธละ มีเมตตามีมุทิตามีเบกขาคือมันจะไม่เกิดเรื่องเลย ก็คือพรหมเนี่ยมันสอนเรื่องความเชื่อไว้ แต่ในเรื่องความเชื่อของหลักวิชาสายพรหมของอาจารย์เฮงเนี่ยเขาเชื่อว่า พ่อแม่เราที่เคยเป็นอดีตชาติที่เคยเกื้อหนุนกันมา และเขาสำเร็จของเขาขึ้นไปเสวยชาติเป็นพรหมเนี่ย การที่เราพกเหรียญพรหมสายอาจารย์เฮงเนี่ย เราจะได้อานิสงส์จากคุณจากพรหมเวลาอธิษฐานเนี่ยเราให้เรานึกถึง พรหม พรหมที่เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติพี่น้องเคยที่เกื้อหนุนกันมาเนี่ยที่เสวยชาติเป็นพรหมอยู่ขอให้มาส่งเสริมตัวข้าพเจ้าในชาตินี้ ให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมที่ข้าพเจ้าเจอหรืออยากจะได้อะไรก็ให้ขอไปให้มันขอแล้วก็ทำบุญ สายพรหมนี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องทำบุญ ขอแล้วก็ทำบุญเกิดความเมตตาสงสารช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากแล้วก็ทำบุญ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ